สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับวันนี้จะมาวิเคราะห์ข่าวเด่นคดีดังกรณีที่ตำรวจปปชและปปทร่วม กันนะครับ ล่อซื้อจับกลุ่มเจ้าพนักงานเขตราชเทวีเรียกรับผลประโยชน์ สามจุดสอง ล้านบาท โดยจับได้แบบคาหนังคาเขาหมายถึงจับได้ขณะกระทำความผิด คำว่าคาหนังคาเขาคือจับได้ขณะกระทำความผิดคือไม่ต้องมีเหตุอันควรสงสัยว่า ผู้ต้องหารายนี้กระทำความผิดหรือไม่เพราะจับได้ขณะกระทำความผิด มีประจักษ์พยานนะครับผู้ล่อซื้อมีเจ้าพนักงานชุดจับกุมเห็นขณะกระทำความผิด นะครับก็ถือว่าพยานหลักฐานชัดเจนมีทั้งภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวคลิปวิดีโอต่างๆจับได้คาหนังคาเขาพร้อมเงินสดจำนวนสามล้านบาท โดยผู้ต้องหารายนี้นะครับ ไป อ้างกับเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ว่า ต้องจ่ายภาษีโรงเรือนนะครับภาษีที่ดินและภาษีโรงเรือนจำนวนสี่สิบกว่าล้าน ถ้าไม่อยากจ่ายนะต้องจ่ายมาสามล้านบาทและจะเก็บเรื่องดองไว้ให้เงียบไม่ต้องจ่ายสี่สิบกว่าล้าน นะครับการกระทำดังกล่าวเรียกว่าข้าราชการสายชั่ว นะเขาเรียกว่าสายเทาสายดำ ปรากฏ ผู้ ผู้เสียหายไม่ยอมครับเห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเหมาะสมนะฮะ ก็จึงไปแจ้งตำรวจแจ้งปปชร่วมมือกันจับแบบคาหนังคาเขา พร้อมเงินสดสามล้านบาท พี่น้องครับพี่น้องคิดว่าจับได้คาหนังคาเขาเนี่ยข้าราชการสำนักงานเขต ราชเทวีหัวหน้างานรายได้เนี่ยจะยอมรับสารภาพไหม ผมว่าท่านทายไม่ถูกหรอกครับ นะท่านลองทายที่เขาจะรับสารภาพไหม นะไม่รับครับ เพราะข้าราชการเมืองไทยเนี่ยครับ โดนจับคาหนังคาเขามาหลายคดีแล้วเช่นผอ.โรงเรียน รับเงินใต้โต๊ะ อธิบดีกรมหนึ่ง นะครับก็รับเงินวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่ง งานนี้ก็มานะครับหัวหน้างานรายได้ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร นะครับเรียกเงินสามล้านบาทคาหนังคาเขาไม่มีคดีไหน ยอมรับสารภาพ เพราะมีความว่ามีความเชื่อว่าวันข้างหน้าอาจจะเคลียร์ได้หรือเปล่า นะคดีแบบนี้นะครับมีความผิดตามมาตราหนึ่งสี่เก้าและมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินเพื่อกระทำการในตำแหน่งโดยมิชอบ นะครับนะจำคุกตั้งแต่ห้าถึงยี่สิบปีตลอดชีวิตแล้วก็มีโทษปรับและสูงสุดคือประหารชีวิตมาตราหนึ่งสี่เก้าเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับจุกรู